ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบเช้าของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮง วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูดเจ็ดกับแปด ฟันเจ็ด จอเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ แปดสอง และแปดสาม แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูดหกกับเจ็ด ฟันเจ็ด จอหกสี่ หกห้า หกศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูดห้ากับหก ฟันห้า เจาะห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด หกเจ็ด หกแปด หกสี่ แนวทางหุ้นไต้หวันวิ่งรูดเจ็ดกับแปด ฟันแปด เจาะเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสี่ แปดสาม และแปดห้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊นุ๊ก บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ